กองทัพหงสาวดีได้เดินทัพมาเพื่อต่อตีกับทัพของกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระนเรศวรทรงยกกองทัพของพระองค์มารับทัพข้าศึกและได้พบกับทัพของกรุงหงสาวดีซึ่งมีพระอุปราชมังกยอชวาเป็นแม่ทัพที่บ้านหนองสาหร่าย
พวกเรา ตีมัน
สมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเอกาทศรสก็กับพระคชาธานเข้าโจมแทงช้างมารีพลไล่เข้าต่อสู้ไพร่พลหงสาวดีตายเกลื่อนกลาดช้างม้าฝ่ายหงสาวดีได้กลิ่นน้ำมันพระคชาธานของฝ่ายกรุงศรีอยุธยาก็หกหันตลบปะทะกันเป็นอลหม่านบังเกิดเป็นฝุ่นตลบมืดเป็นหมอกมัวไปมิได้เห็นประจักษ์ เมื่อครั้นพระองค์ทอดพระเนตรไปรอบๆก็หาได้เห็นรีพลของฝ่ายกรุงศรีอยุธยาไม่แต่ตกอยู่ในวงล้อมของฝ่ายหงสาวดี
ต่อตีกับมันอย่าให้มันหนีไปได้ ฆ่ามัน เจ้าพี่มังกยอชวา ใหญ่จึงยืนช้างอยู่ที่นั่นแล้ว ข้าว่า เรามากระทำยุทธหัตถีกันเถิด เพื่อจะได้เป็นเกียรติแห่งแผ่นดินสืบต่อไปไงเล่า
พระมหาอุปราชมังกยอชวาสดับคำของสมเด็จพระนเรศวรก็บังเกิดความละอายพระทัยมีขัตติยราชมานะก็บายพระคชาธานออกมารับเจ้าพระยาชัยยานุภาพช้างทรงของสมเด็จพระนเรศวรเห็นข้าศึกก็ตรงเข้าหามิทันยังก็เสียทีตายพัทกอได้ล่างแบกรุนมาพระมหาอุปราชมังกยอชวาจ้วงฟันด้วยพระแสงของเงาสมเด็จพระนเรศวรเบี่ยงพระมาลารับพระแสงของเงาไม่ได้ต้องพระองค์เจ้าพระยาชัยยานุภาพสลัดได้ล่างแบบถนัดพลายพัทกอเพลี่ยงเบนไปสมเด็จพระนเรศวรได้ทีจึงได้ทรงจ้วงฟันด้วยพระแสงพลพ่ายต้องพระอังสาขวาของพระอุปราชมังกยอชวาตลอดลงมาพระวรกายซบลงกับคอช้างสิ้นพระชนในเพลาเดียวกันนั้น
ฟันลงไปทีเดียวถึงขาดสะพายแหลกฟันลงไปด้วยแรงคู่ชาติ ฟันลงไปด้วยความกล้าหาญและองอาจ เอกราชคืนจากยุทธหัตถี
จำไทย